สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ คลิปนะครับทำคลิปให้ข้อมูลแล้วก็รับซื้อเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนละกันนะครับใครที่ <coughs> ดูคลิปเข้าใจมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับติดต่อได้สองช่องทางนะครับก็คือส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับเพจ Saranrom Coin Fc ก็ได้เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงก็ได้หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือส่งรูปมาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็ดูคลิปอัปเดตใหม่ๆนะครับเพราะว่า ไลน์ ไลน์ ไอ ดี เก่าๆนะครับที่จากคลิปที่ผมทำไว้เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วว่าบางที ไลน์ มันเต็มนะครับก็มาแอดไลน์ ไลน์ ใหม่ละกันนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับมาทักทายนะครับวันที่ วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็พูดถึงเหรียญสิบบาทอย่างเดียวเลยนะครับเหรียญสิบบาทมีแบบไหนบ้างที่ผมรับซื้อแบบไหนบ้างที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับหลักๆเลยนะครับเหรียญสิบบาทที่รับซื้อมีสองรูปแบบ <coughs> รูปแบบแรกก็คือเหรียญสิบบาทดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ตามตามมาให้ทันนะครับไปไปช้าๆนะครับอยากให้มือใหม่ได้เข้าใจด้วยนะครับเหรียญที่รับซื้อมีสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือดูแค่ปีพศขายได้เลยเหรียญผลิตน้อยนะครับเหรียญผลิตน้อยก็มีอะไรบ้างนะครับมีสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับสิบบาทปีสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็เหรียญสิบบาทย่อยๆนะครับยังพบเจอกันบ่อยๆก็มีปีสี่สอง นะครับสามสี่ ห้าสามก็จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทนะครับรับซื้อ ราคานะครับตามที่ผมรับซื้อได้นะครับสรุปนะครับเหรียญดูแค่ปีพศขายได้เลยมีปีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่แล้วก็ห้าสามนะครับใครฟังไม่ทันเดี๋ยวดู ข้อมูลหน้าเพจก็ได้นะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาทอีกประเภทหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูประเภทนี้ก่อนนะครับแบบเนี้ยก็ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกแบบเนี้ยตอนเนี้ยผมผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า <coughs> จำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ ความนิยมค่อนข้างจะลดลงมานิดนึงนะครับเหรียญแบบนี้ราคาในกลุ่มซื้อขายไม่แพงนะครับเหรียญละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับวาระที่ผมเน้นรับซื้อก็จะเป็นวาระครุฑกับเอเปกนะครับก็ ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับราคา drop ลงมาเยอะครุฑกับเอเปกก็จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เหรียญที่ผมอยากจะพูดถึงในคลิปนี้แล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีสักหน่อยนะครับแล้วก็เราก็ยังพบเจอกันบ่อยๆก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตในรูปแบบนี้นะครับก็คือเหรียญในลักษณะของไส้เบี้ยวนั่นเองนะครับ <coughs> เหรียญไส้เบี้ยวเป็นยังไงนะครับ เหรียญไส้เบี้ยวนะครับดูที่เหรียญสิบนะครับเหรียญสิบบาทเนี่ยจะมีส่วนประกอบสองส่วนนะครับ ก็คือขอบนอก แล้วก็ไส้ในนะครับ เป็นโลหะสองชนิดประกอบกันเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญไส้เบี้ยวก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตที่มีลักษณะขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านใน หรือว่าไส้ในสีทองเหลืองเนี่ยล้นออกไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ มีทั้งแบบที่เคยส่งมาขายแล้วก็แบบที่ มี เอฟ ซี ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ อ่าเดี๋ยวดูสองเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มี เอฟ ซี ส่งมานะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี ชาวชาวต่างชาตินะครับ เจอเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอในปีสามสองนะครับเนี่ยจุดสังเกตเพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับ ลักษณะของเหรียญแบบเนี้ยราคาเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ยังพบเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือส่งมาให้ดู ประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ เมื่อวานก็ก็ทักมาอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นเหรียญในลักษณะของไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับ ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านใน เนี่ยแบบเนี้ยรับซื้อนะครับ ราคารับซื้อหลักร้อยถึงหลักพัน ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการผิดพลาดนะครับ อันนี้คือส่งมาสองเหรียญนะครับเนี่ยอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญไส้เบี้ยวเหมือนกันนะครับ อ่านี่รูปด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับเนี่ยนี่เล่นกันหลายร้อยนะครับ คืออยากจะแนะนำให้เข้าใจนะครับว่าเหรียญที่รับซื้อ ไม่ใช่ไม่ใช่รับซื้อเหรียญสิบบาททุกปีพศนะครับ เหรียญปีพศผลิตน้อยผมก็ได้แนะนำไปแล้วช่วงต้นคลิป แต่ว่าเหรียญแบบเนี้ยคือไม่ต้องดูปีพศดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นเหรียญที่ยังมีการพบเจอกันอยู่นะครับ อ่านี่นะครับรับซื้อ สองร้อยถึงสองพัน บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของการผิดพลาดนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเป็นตัวอย่างนะครับ มีมีมีส่งรูปมาให้ดูนะครับ คือช่องทางการติดต่อแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ติดต่อได้สองช่องทางนะครับ นะโอเค แล้วก็มีลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้มาให้ข้อมูลกันนะครับ เหรียญนี้ที่ส่งมาก็คือเป็นเหรียญสิบบาทแบบแบบวาระทั่วๆไปนะครับ ที่ผมบอกว่าเหรียญสิบบาทแบบวาระเนี่ยผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญเก็บไว้เยอะๆก่อนก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้มีสอบถามกันเข้ามานะครับเนี่ย อ่ายื่นออกมานอกกรอบมีราคาไหมครับนะครับเนี่ยปกติผมก็ตอบไปนะครับ ปกติเหรียญสิบบาทวาระแบบเนี้ยคือคือจะเป็นลักษณะแบบนี้ปกตินะครับ คือมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ คิดว่าเหรียญในลักษณะแบบเนี้ย เป็นเหรียญไส้เบี้ยวเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นที่บล็อกเลยนะครับ บล็อกของโลงกระสาบเลยนะครับ จะมีบางรุ่นจะมีร่องรอยนะครับ ออกมานอกนอกกรอบแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวลองหาตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ นี่นะครับแบบนี้ไม่ใช่เหรียญผิดพลาดจากการผลิตไม่ใช่เหรียญไส้เบี้ยวนะครับ เนี่ยมีลวดลายออกมานอก นอกนอกขอบแบบนี้นะครับอันนี้ยังยังยังถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เนี่ยเหมือนเหรียญนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปกตินะครับ แบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเน้นรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเหรียญไส้เบี้ยวปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง สองพัน บาทใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับต้องการที่จะขายเน้นดูรูปนะครับบางคนบอกว่าไม่ให้ช่องทางการติดต่อไม่จริงนะครับ ส่งรูปทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับผมแจ้งไว้ให้ตลอดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะเตือนนะครับขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับไม่มีการเรียกเก็บทำใบรับประกันนะครับใครที่เสนอขอซื้อเหรียญแล้วให้ทำใบรับประกันอันนั้นน่ะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหลงเชื่อนะครับสามารถส่งมาขายได้จริงๆนะครับดูคลิปดูรีวิวต่างๆที่ผมทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดรีวิวให้ดูนะครับมี เอฟ ซี ส่งเหรียญมาขายส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับตรวจสอบเรียบร้อยก็โอนเงินให้ไม่ต้องทำใบรับประกันเลยนะครับลองศึกษาแล้วก็ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะครับว่าเพจไหนซื้อจริงช่องไหน รับซื้อจริงช่องไหนทำคลิปหลอกให้ดูเอายอดวิวอะไรแบบนี้คือเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับไม่ใช่ว่าดูคลิปจากช่องหลอกแล้วมาด่าช่องจริงอะไรแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญสิบบาทแบบที่มีราคานะครับก็คือเหรียญ ผิดพลาดจากการผลิตเหรียญปั๊มเบี้ยวเหรียญไส้เบี้ยวนะครับรับซื้อสูงสุดเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ